พาไปดูกิจกรรมดีๆในช่วงวันหยุดที่ผ่านมากับสหกรณ์ออมทรัพย์พนักงานบริษัทการบินไทย จัดกิจกรรมฝึกอาชีพ เรียนรู้และปฏิบัติด้านอาชีพรุ่นที่ 12 ภูมิภูเบศรจังหวัดปราจีนบุรี เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อสมาชิกสหกรณ์หวังต่อยอดการเรียนรู้ให้กับสมาชิกนำไปประกอบอาชีพหรือพัฒนาตนเอง ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง นายนินนาถพัฒนวิบูลย์ประธานกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์พนักงานบริษัทการบินไทยจำกัด เปิดโครงการฝึกอาชีพเรียนรู้และปฏิบัติด้านอาชีพรุ่นที่ 12 เมื่อวันที่ 2-3 ธันวาคมที่ผ่านมาที่ภูมิภูเบศรศูนย์การเรียนรู้สมุนไพรและปัญญาสุขภาพ อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งมีสมาชิกสหกรณ์เข้าร่วมกิจกรรมกว่า 115 คน โครงการนี้ถือเป็นครั้งที่ 12 ที่ทางสหกรณ์พนักงานบริษัทการบินไทยจำกัด จัดกิจกรรมต่อเนื่องทุกปี โดยปีหนึ่งจัดขึ้นประมาณ 2 ครั้ง เพื่อส่งเสริมให้สมาชิกได้มีอาชีพ และนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งสิ่งเหล่านี้ถือว่าได้เดินตามแนวทางพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง
โครงการนี้เป็นครั้งที่ 12 แล้วนะครับ เราทำมาต่อเนื่องกันทุกๆปีนะครับ ก็ปีหนึ่งประมาณ 2 ครั้งนะครับ คือวัตถุประสงค์ของโครงการเนี่ยโดยพื้นฐานแล้วก็คืออยากจะส่งเสริมให้สมาชิกได้มีอาชีพเสริมส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้นำกิจกรรมที่ได้ร่ำเรียนในวันนี้นำไปถ้าเกิดว่าไปใช้ในชีวิตประจำวันของสมาชิกได้ทำประโยชน์กับครอบครัว หรืออาจจะทำให้ไปประกอบเป็นรายได้เพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เป็นตามแนวทางของพระราชดำริของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เราก็เลยได้มีโครงการที่จัดขึ้นตามโครงการพระราชดำริทุกๆ ครั้งนะครับ ทุกๆปีก็จะวนเวียนไปทุกๆแห่งปีนี้ก็วนเวียนมาที่ตัวภูมิภูเบศรนะครับ ที่ปราจีนบุรีครับผม
สำหรับกิจกรรมที่จัดขึ้นสมาชิกได้รับฟังการบรรยายท่าเจ้าเรือนและสมุนไพรในการดูแลสุขภาพจากวิทยากร ทีมงานภูมิภูเบศรศูนย์การเรียนรู้สมุนไพร ในขณะเดียวกันได้มีการทำพิมพ์เสนน้ำมันตามท่าเจ้าเรือน นอกจากนี้ยังได้ทำเวิร์กช็อปทำน้ำมันกระดูกไก่ดำ และยังได้รับความรู้เกี่ยวกับโรคออฟฟิศซินโดรมจากแพทย์แผนไทย รวมถึงได้มีการฝึกปฏิบัติท่าบริหารฤาษีดัดตน ซึ่งหลายคนต่างประทับใจในกิจกรรมที่จัดขึ้น
ได้ประโยชน์เยอะมากครับ มีความรู้กลับไปพัฒนาอีกเยอะเลยฮะ อย่างเจ้าเรือนธาตุดินน้ำลมไฟนี้คือเราก็ไม่รู้ว่าเราเป็นธาตุอะไรคือมาที่นี่แล้วได้ความรู้เยอะแล้วก็ได้ประโยชน์ ใช้ในชีวิตประจำวันได้เยอะเลยครับ
มาแล้วก็ประทับใจเนาะให้ความรู้แล้วก็สนุกสนานดี สิ่งที่ให้ความรู้เราก็เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันเราได้ แล้วก็แบ่งปันความรู้นี้แก่เพื่อนฝูงเนาะแล้วก็อาจจะไปใช้เป็นอาชีพเสริมได้ถ้าเราสนใจทางนี้จริงๆ
ดีใจมากที่มีกิจกรรมตัวนี้ขึ้นมา เพราะว่าเราอยากจะศึกษาสมุนไพรซึ่ง เรารู้ว่ามันไม่เป็นอันตรายกับตับไตไส้พุงเรา เราสงสัยอะไรแล้วเนี่ยเรามีโอกาสถามคุณหมอเลยว่า แบบนี้แบบนี้เราควรจะทานยาแบบไหนอะไรยังไงซึ่งเราไม่ต้องมาเดินทางมาเองอะค่ะ
นายนินนาถยังกล่าวด้วยว่าในปีหน้าได้เตรียมจัดสัมมนาให้สมาชิกกว่า 20,000 คนได้มีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมให้มากที่สุดโดยจะมีกิจกรรมให้เลือกหลายรูปแบบโดยสมาชิกสามารถติดตามข่าวสารได้ทางเว็บไซต์หรือสื่อประชาสัมพันธ์ทางช่องทางอื่นๆของสหกรณ์ที่สำคัญตนเองมีความตั้งใจอยากทำตามที่สมาชิกทุกคนคาดหวังนั้นคือผลประกอบการของสหกรณ์ให้ดีขึ้นโดยก่อนที่ตนเองจะดำรงตำแหน่งครบวาระในปี 2568 นี้หวังว่าจะปันผลให้สมาชิกได้ถึง 6%